เมนูต้มยำนะครับผม เราจะเริ่มกันแล้วครับ อืมนี่ครับ
หายแตก
อ๋ออ่ะมาแล้วครับต้มยำ อันนี้เป็นต้มยำที่น่ารักมากฮะ
ที่หกร้อยไม่สมเหตุสมผล
อ่านี่ครบแล้วครับสามเมนู ไหนลองตักต้มยำให้ผมดูหน่อยฮะว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผมอ่าตักใส่ชามเลยก็ได้ครับ
สำหรับ ข้างในฮะ ข้างในก็มี กุ้งที่ตัวโคตรใหญ่
กี่ตัวครับกี่ตัวฮะ
นะฮะ ประมาณสี่ห้าตัวฮะดูแบบทรงแล้ว
ถึงเหรอฮะ
ถึงเนี่ยสาย
อ๋อ
ถึงครับถึงครับ
อืม
เราพยายามไม่พูดไม่พูดคำหยาบนะช่องยูทูบของเรา นะฮะ เราขออนุญาตแจกจ่ายให้แขกของเราหน่อย
อ่าครับผมวางเลยครับวางเลยครับอ่าชามที่สองครับชามที่สอง อ่าเดี๋ยวช่วยนับหน่อยครับว่ากุ้งมีกี่ตัวนะฮะตอนนี้สองเลยใช่ไหม
ตัวที่สองนะฮะ
อ่าครับผม
สามครับสี่ครับไอ้ไอ้เหี้ยสามฮะสามตัวฮะ
อ๋อสามตัว
สิริรวมสามตัว
โอเคครับผม
ดูทรงแล้วนะ
อย่าให้เหลือขิงอย่าให้เหลือขิงกลับบ้านนะครับ โอเคครับผมครบแล้ว